สวัสดีครับ DIY BY ลุงพลครับ วันนี้ลุงพลจะพาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับ เปลี่ยนพร้อมหม้อกรองน้ำมันเครื่องด้วยนะครับ ปาเจโร่สปอร์ต ปี 2012 นะครับ เดี๋ยวตามลุงพลมานะครับ ขั้นแรกก็เปิดฝา เครื่องใช่ไหม
ครับ
เพื่อให้อากาศมันเข้า เวลาเราปล่อยน้ำมันเก่าออก หมุน เขาเรียกอะไรนะ วาล์วเหรอ
น็อตครับน็อตใต้ท้องอ่าง
ใต้ท้อง
ท้องอ่างน้ำมันเครื่อง
อ่างน้ำมันเครื่องใช้ ประแจเบอร์
17
17นะครับประแจเบอร์
ครับ
17โอ้โห มันดำนะครับ ตัวน้ำมันเครื่องเก่า ออกเกือบจะหมดแล้วนะครับเพราะว่าจะให้มันหมดเลยมันก็คง ไม่ได้นะครับ เอาออกให้มากที่สุดนะครับ
เต็มอยู่
แล้วก็มา เอาหม้อกรองออกนะครับ แล้วก็หมุนน็อตเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ อย่าลืมแหวนนะครับ แหวนที่อยู่น็อต ใต้อ่าง เพราะว่าป้องกันการซึม เราก็นำ หม้อกรองใหม่ หมุนเข้าไปนะครับ ก็ใช้กุญแจที่เป็นโซ่นะครับ ไปรัดมันแล้วก็หมุนให้แน่น ทีนี้เราก็จะ เติมน้ำมันเครื่องลงไปนะครับ
รอบ
ใส่หม้อกรองก่อน เอาหม้อกรองไปเป่า ฝุ่น ใส่น้ำมันเครื่องประมาณ6 ลิตรครึ่งถึง7 ลิตรนะครับ มิตซูบิชิ สปอร์ตนะครับ ปาเจโร่สปอร์ตปี 2012 ก็จะใช้น้ำมันเครื่องประมาณ6 ลิตรครึ่งถึง7 ลิตรนะครับเปลี่ยนหม้อกรองด้วย ถ้าเราไม่เปลี่ยนหม้อกรองก็6 ลิตรได้เนาะ
ครับ
เติมเรียบร้อยนะครับ ไปวัด ดูนะครับ มองเห็นไหมครับ <laughs> เช็ดอารมณ์ใหม่ๆดูดิ มันยังมีน้ำมันไหลอยู่นี่มันเลย เลอะหน่อย
มีครับมันจะมีตกค้างสีดำ ครับ
โอเคเนาะ
ครับ
โอเคแล้ว
อันนี้ที่เลยมามันต้องเผื่อลงกอง
อ๋อเหรอ
ไม่ใช่ลงขีดเป๊ะนะครับเพราะเรายังไม่ได้สตาร์ทน้ำมันยังไม่ได้เข้ากอง
อ๋อ กองยังว่างอยู่
ครับ สตาร์ทมันก็จะพอดีตรงขีดเป๊ะ
เรียบร้อยนะครับนี่คือ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับปาเจโร่สปอร์ต 2012 นะครับ สรุปแล้วใช้6 ลิตรครึ่งนะครับ เปลี่ยนหม้อกรองใหม่ หรือว่าจะ7 ลิตรก็ได้นะครับแต่ว่ามันจะอืด